สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับใหม่เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆ วันนี้ใหม่มีรถสวย รถดี รถคัดเกรด A มาให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วค่ะ คันนี้นะคะ เป็นกระบะแคปแบบนี้เลยสวยๆ สีเทาดำ ไมล์น้อยมากเลยนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่ากิโลเมตรเองนะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 8,000 บาท หากพี่ๆคนไหนสนใจ รีบติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ คันนี้ มีดอกเบี้ยพิเศษรอพี่อยู่นะคะ พี่ๆคนไหนเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ พี่ๆรถเรารับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ อยากให้พี่ๆสบายใจ ออกรถกับทางเรานะคะ ขับได้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อไปแล้วเอาไปซ่อมนะคะ อันนี้พี่ๆได้เหมือนใหม่ออกจากศูนย์เลย หากพี่ๆคนไหนสนใจอยากที่จะมาดูรถ มาดูได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 กันเลยค่ะ มีนบุรีนะคะ หรือถ้าพี่ๆคนไหนสนใจไม่สะดวกที่จะเข้ามาดูรถ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆได้ทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะ ถ้าพี่ๆเซ็นไฟแนนซ์ผลอนุมัติลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีก เรามีรถสไลด์จัดส่งให้ฟรีกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ บริษัทเรานะคะมีรถให้เลือกมากมายกว่า 400 คันเลย แต่ว่า ถ้าพี่ๆชอบคันไหนอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษ ทักแชทมาหาหรือโทรมาหาใหม่เลย เดี๋ยวใหม่แนะนำให้นะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะคะ ก่อนไปดูไปชมใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปรถเข้าใหม่คลิปต่อๆไปของใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถกันค่ะตัวนี้นะคะ รถคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4J ค่ะ คันนี้เป็นกระบะแคปนะคะ คันนี้ราคา 415,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้ปี 2018 ไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่ากิโลเมตรเองนะคะ รถเราประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ เล่มมีให้พร้อมค่ะ ไม่มีชำรุดหรือสูญหาย เรามีเล่มให้ทุกคันค่ะ พี่ๆสามารถเอาประวัติรถไปเช็คประวัติกับศูนย์บริการทุกสาขาได้เลยนะคะ เรารับประกันนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ ใหม่พามาดูไฟสวยๆใสๆแบบนี้กันเลยนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ไม่มีเหลือง ไม่มีแตกลายงาเลย อันนี้เป็นไฟหลอดไฮโดรเจน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเลยค่ะด้านล่าง สามารถเอาไปติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะคะ ด้านล่างนะตัวนี้นะผ่อน 8,000 ได้สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าเป็นดำเงานะคะ สวยๆเลย ขอบเป็นโครเมียม สัญลักษณ์โตโยต้าใหญ่ๆอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านล่างเป็นรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยทั้งสองด้านนะคะ หากพี่ๆคนไหนเครดิตดี เราฟรีดาวน์ได้นะคะ พี่ๆไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะน้าใหม่พามาดูรอบๆกันเลย ตอนนี้จะเป็นแม็กกระทะอยู่นะคะ พี่ๆสามารถเอาไปใส่แม็กตามใจพี่ๆได้เลยนะคันนี้ เดี๋ยวใหม่พามาดูตรงซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อน็อตครบทุกตัวนะ ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอน ตามสภาพการใช้งานคือยังใหม่ แต่เรื่องโครงสร้างเดิมแท้โรงงานจริงๆค่ะพี่ๆ โช้คเดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ช่วงรอยต่อเราแนบสนิทค่ะ รถเราไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ดูหลังคาค่ะ จมน้ำชนหนักไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ด้านกระจกเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างเลยนะคะ ฟิล์มเราติดมาให้แล้วนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ จากโตโยต้ามีบอกเลยนะคะ ด้ามจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ห้องผู้โดยสารกว้างนะคะ ดูค่ะ ข้างในคุมโทนด้วยสีดำนะ เดี๋ยวใหม่ขออนุญาตพาดูรอบรถ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างในต่อ เพราะว่ามันอาจจะย้อนแสงพี่ๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ด้านหลังเป็นโครเมียมที่จับเปิดแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้ไฟนะคะ ไฟเราเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมเลย ดูนะคะ รอยต่อนะคะ ที่เหยียบขึ้นเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ รอยต่อน็อตเดิมแท้เลยนะคะ เดิมโรงงานเลย เราไม่มีปรับเปลี่ยนแน่นอนเลยนะคะคันนี้สวยๆท้ายกระบะกว้างๆแบบนี้ใช้งานกันได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนมีปัญหาติดปัญหาตรงไหนอยากปรึกษา พี่ๆติดต่อใหม่มาได้ตลอดเวลาเลยนะ เราอยากให้พี่ๆมีรถขับไหนๆก็จะเทศกาลแล้วจะปีใหม่แล้ว อยากให้พี่ๆมีรถขับกลับบ้านกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่พาไปดู ข้างในห้องผู้โดยสารกัน ดูนะคะ ข้างใน จะคุมโทนด้วยสีดำเลยค่ะพี่ๆ ตรงนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นล็อก ปรับกระจกอัตโนมัติเลย ล็อกประตู ปุ่ม หันเป็นหมุนๆนะคะ อันนี้เป็นล็อก สวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมเลยประตูไม่มีเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะน็อต ไม่มีรอยไขเลย โครงสร้างเราเดิมแท้แน่นอนนะคะ เรามีรับประกันให้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เดี๋ยว เราเอามารีวิวให้ดูก่อนนะ สวยๆแบบนี้ด้านบนไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยสติกเกอร์ใด ๆ เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะ ดูนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเราไม่มีกอไมล์เลยนะคะ ไมล์เราแท้เดิมเลยนะคะ ไมล์นี้เลยรถวิ่งน้อยมากเลยนะคะ เครื่องเล่นของเราจะมี จอแบบนี้นะคะ FM AM ได้ทุกอย่างเลย USB แอร์นะคะ จะเป็นแบบหมุนนะ สวยๆแบบนี้ ผ่อน 8,000 บาท สามารถมีรถไว้ใช้งานกันได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ด้านล่างจะเป็นเปิดฝากระโปรง เปิดฝาน้ำมันเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 090-265-9010 เลยนะคะ พี่ๆติดต่อใหม่มาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรืออยากดูตรงไหนเพิ่มเติม อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมหรือดูคันอื่น ใหม่มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันเลย อันนี้คือ โซนรถกระบะอย่างเดียวนะคะ เรามีทุกรถเลย รถเก๋ง รถกระบะ รถครอบครัว หรือแม้กระทั่งรถตู้เราก็มีให้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวใหม่พามาดู หน้าห้องเครื่องกันเลย ขออนุญาตตัดภาพไปหน้าห้องเครื่องเลยนะคะ มาค่ะ ตัดภาพมาแล้วนะคะ พี่ๆ เครื่องเรา รับประกันเครื่องเกียร์ทุกอย่างภายในตัวรถเลยนะคะ เรารับประกันให้พี่ๆหมดเลย 30 วัน พี่ๆเอาไปขับดู ถ้าพี่ๆขับแล้วมีปัญหาพี่ๆเอากลับมาให้ใหม่ดูได้เลย ใหม่รับประกันโครงสร้างให้นะคะ ตัวนี้ โครงสร้างเดิมค่ะน็อตเดิมไม่มีรอยขันเลยนะคะ แท้เดิมโรงงานเลยค่ะพี่ๆรูเดิมไม่มี ชนหนักถึง ในโครงมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนดูจากสภาพแล้วนะคะ รอยเดิมจิกเดิมเลย เดิมทุกจุดนะคะน็อตไม่มีการไปแตะไปยุ่งเลยนะคะ พี่ๆดูรถให้ดูเม็ดอาร์คนะคะ ดูค่ะ ไม่ได้ผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอน สวยๆแบบนี้ เดิมๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเม็ดอาร์คนะคะ ตรงทุกจุดนะคะ พี่ๆ ตรงทุกจุดเลย สวยๆแบบนี้คมชัดแบบนี้นะคะ รูเดิม คงสภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีย่นหรือไม่มีบี้มาเลยนะ น็อตเดิมเลยค่ะ ไม่มีรอยไขเม็ดอาร์ค ตรงกันทุกจุดนะคะ ไม่มีสภาพผิดเพี้ยนนะ ห้องเครื่องแบตเตอรี่ใหม่อยู่เครื่องโอเคค่ะ เครื่องเดิมแท้โรงงานเลย สายไฟไม่มีขาดหลุดลุ่ยแน่นอนนะคะคราบน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลแน่นอนค่ะ อันนี้ เสียงเครื่องนิ่งแน่นอน ไม่มีกระตุกแน่นอน ถ้าเครื่องมีปัญหาเกียร์มีปัญหาพี่ๆกลับมาหาใหม่ได้เลยนะคะ รถเราประวัติศูนย์ทุกคันนะคะพี่ๆ อย่างที่บอกว่าสามารถไปเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้เลยของเรา ส่วนมากจะเป็นรถปลดละวาง หรือรถหน่วยงานราชการ หรือรถที่เราประมูลมานะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวรถผีแน่นอนที่ขี่ไปแล้วจะมีเพื่อนนั่งไปด้วยพี่ๆไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจรถคันนี้เอาไว้ใช้งานก็ได้ เอาไปเที่ยวก็ได้นะคะคันนี้ 415,000 บาทค่ะพี่ๆผ่อน 8,000 เลขไมล์ 60,000 ค่ะ ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ ผ่อนจำนวนเดิมตลอดอายุสัญญาค่ะพี่ๆ มาดูรถได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรือถ้าพี่ๆไม่สะดวกมา พี่ๆจัดไฟแนนซ์มีไฟแนนซ์วิ่งเส้น พี่ๆเครดิตผ่านรับรถ เรามีรถสไลด์จัดส่งให้พี่ๆกันเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ใหม่ขอฝากรถคันนี้ไว้ให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่มีรถเข้าใหม่มาใหม่จะเอามาให้พี่ๆได้ดูกันอีกนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้ที่เบอร์ 090-265-9010 นะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ